kaya toast เนี่ย
นี่เราจะไปกินร้านนี้กันวันนี้ เปิดแล้ว นั่นหน่อย ชิมก่อน
มันเป็นซอสหวาน
อ้าวมันไม่ใช่แม็กกี้เหรอ
อืมมันเป็นเนย
เนยแล้วก็กับ kaya toast ของมันอะ
อืม
ลองแบกมาดูดิ อร่อยไหม
อืมเออของนี้อร่อย
เห็นไหมต้องเดินเนยต้องเดินที่ฉันเอาจะเอาไปทำก็คือไปใส่เนยด้วยแล้วก็ใส่ kaya toast โอเคนะตาฉันกินเอาน้ำมันเนี่ย มันชาปะ
อร่อย
อร่อยเหรอ
อร่อยไหมครับ
ต้องโดนเนย อืมคนเนยอร่อย อืม อืม อืมโดนเนยแล้วอร่อย ใช่ไหม
อร่อยเพราะเนย
อืม
ลองชิมน้ำหน่อย
อืมกินเนี่ย อร่อย น้ำ อืม ตัดกันดี เฮ้ยเหมือนชานมเลย เนาะ